สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ จัดฝึกอบรมดับเพลิงและซ้อมแผนอพยพหนีไฟประจำปี สองห้าหกเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ที่บริเวณหน้าศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ ตำบลราชาเทวา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ จัดฝึกอบรมดับเพลิงและซ้อมแผนอพยพหนีไฟประจำปี สองห้าหกเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด โดยมีนายขจิตเวชแก้วน้อยนายอำเภอบางพลีให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีและมีนายจักรวาลอนุชิตพรชัยผู้ช่วยผู้จัดการศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานพร้อมด้วยนายอภิชาตินกขมิ้นอนุหนายนรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตัวแทนอำเภอบางพลีองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่โรงพยาบาลจุฬารัตน์หนึ่งตัวแทนสำนักงานปภจังหวัดสมุทรปราการเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางพลีเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตราชาเทวะอบตบางพลีใหญ่สาธารณสุขอำเภอบางพลีตลอดจนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิบุคลากรพนักงานเจ้าของร้านค้าประชาชนผู้มาใช้บริการภายในศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่เก้าแล้วที่ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิได้จัดขึ้นตามกฎกระทรวงแรงงานกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัยพศสองห้าห้าหกทั้งนี้ทางศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของบุคลากรพนักงานเจ้าของร้านค้าและประชาชนผู้มาใช้บริการซึ่งถือเป็นเรื่องที่สำคัญสูงสุดโดยในปีนี้ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด การฝึกซ้อมดังกล่าวได้มีการจำลองสถานการณ์เสมือนจริงโดยให้พนักงานทำการซักซ้อมข้อปฏิบัติหากเกินสถานการณ์ฉุกเฉินในการอพยพบุคลากรพนักงานเจ้าของร้านค้าและประชาชนผู้มาใช้บริการออกจากตัวอาคารสู่พื้นที่ปลอดภัยโดยศูนย์การค้ามุ่งหวังเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีทักษะด้านการวางแผนการดับเพลิงวิธีการดับเพลิงการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงการระงับเหตุอัคคีภัยในเบื้องต้นเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้เพื่อลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินรวมถึงทดสอบระบบการป้องกันอัคคีภัยภายในศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิอีกด้วย
เยี่ยมมากโอเคครับผมเนาะ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.